ระบบการทำงานครับ ก็เอารางวัลมาส่งท่าเรือครับ เขาก็มาส่งหลายจุดนะครับ ลำนี้ก็มากันครับ 871 ในระบบของการเฮ็ดงานเนาะ มันก็สิไปซุหม่องนะครับ ตรงที่ลูกค้าเพิ่นสั่งเลขไว้นะครับ
ชอบตัวไหน วันนี้ชอบตัวไหน
ไม่ได้ซื้อ
ชอบตัวไหน วันนี้ชอบตัวไหน ฮะ
ไม่มี
เดี๋ยว
300 350
ไม่มีชอบตัวชอบเลยเหรอ
เราบอกทีเด็ดพี่เขาหน่อย
โอ้
เราแกทีเด็ดเขาเยอะครับ
400 โอ้
อ๋อ
400 บ่
อันไหนนะ
600 โอเค 650 บ่
ครับ
ตอน 400 ตอนเกินได้นี่ เกินบ่วะ
บ่เกินครับ
100 200 เอา 300
300
300 เอาอีก 100 หนึ่ง เห็นบ่ ผมให้มัน 650 บ่
ครับ
650 ก็ตอน 400
ครับ
ถูกไหม
ครับ ครับ
โอเคเนาะ
ต้องคืน 50 บาท
โอเค
350
ถูกๆ ไว้รวยรวย เอา
เออ รวยจริงอะมึง
อะไร รวย ผมนี่รวย
โอเค แต่ดูไม่มีอะไร
เอา จะชอบไปไหนอีก
โอ้ย 100 เดียวซื้อได้เปล่าวะ
ได้นี่ไง
ได้ ได้
โอ้ย เนี่ยไม่มีอย่างจะใบอ่ะ
ใบละ 100 อ่ะ ชอบตัวไหนเนี่ย แอบซื้อคนเดียวเลย
ไม่ชอบเลย
ไปครับ ผมก็จะพาไป พาไป ไปครับผม ผมพาไปหาขายอีกครับ ผมก็ไปเรื่อยๆ นะครับผม เอาช่วงใกล้ๆ อยู่ออกนี่ก็ต้องเอาไปส่งตามเรือไปหาตามเรือนะครับ ก็สิโยกเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็ไปเร็ว นี่ครับเป็นทั้งสถานที่ เที่ยวพร้อมเป็นทั้งสถานที่ทำมาหากินพร้อมครับ ผมก็ไปครับเรือครับผู้ใดบ่ได้มาเล่นมาเที่ยวก็มาชมมาเล่นมาเที่ยวได้ครับผม เรือหลวงเขาครับ นี่แหละครับ ท่าเรือคือ ตรงนี้ตรงที่เขาพา ครอบครัวมาเที่ยวได้ตลอดครับ เรือหลวงครับเรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือหลวงใหญ่ครับ ผมก็สิเข้าไปเอาหวยไปส่งไปเรื่อยครับ แล้วลูกค้าเพิ่นก็อยู่นำเรือเพิ่นก็สั่งหวยไว้ พอได้ขายวันอื่นไปแล้ว ลูกค้าใหญ่หมดเลย สวัสดีครับผม ทำไม่เสร็จครับผมนะให้เพิ่นเฮ็ดเสร็จก่อนเราค่อยเข้าไปอีกทีหนึงครับ นี่ครับ ทำมาหากินครับของพนักงานครับโอ้ผู้ใด เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ได้รายได้ดีครับผู้ใดขยันเขาก็ มีโอเฮ็ดมี งานเฮ็ดอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ในท่าเรือของเรา ผู้ใดกำลังสู่งานกำลังหางานที่เรียกบ่เรียกงานเขาก็ มาหา การเฮ็ดงานอยู่ในท่าเรือได้นะครับผม ทำงานนะครับ อาชีพของทุกคนคือการงานของทุกคนนี่ก็บ่คือกันนะครับบางคนก็ บ่ครับหมู่เพิ่นลำบากว่าลำบากครับอยู่สูงๆ นะครับ เฮ็ดหยังก็ลำบากครับหาเงิน ทำมาหากินกันไปครับสู้ชีวิตกันไปเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวกันไปนะครับเนาะ ถ้าเราบ่ทำเราก็บ่มีกินนะครับ นี่ก็ร้านอาหารของกินข้าวกินน้ำกันนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปขายเลขครับผม